กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ถ้าเกิดพูดถึง Soft Power เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างมากในการสร้างเงินรายได้ และการสร้างชื่อเสียงให้กับแต่ละประเทศนะคะ ถ้าเกิดมาดูในอุตสาหกรรมบันเทิงที่ประสบความสำเร็จของการใช้ Soft Power เนี่ยต้องยกให้กับเกาหลีเลยค่ะ ประเทศไทยของเราก็พยายามที่จะเดินหน้าพัฒนาเรื่องของ Soft Power ในอุตสาหกรรมบันเทิงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บริษัท Search Entertainment ที่มีการให้บริการครอบคลุมที่หลากหลาย เวลานี้เนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ Soft Power ในอุตสาหกรรมบันเทิงของประเทศไทย แต่ก็บอกไว้นะคะว่าจำเป็นมากเลยนะ ที่จะต้องได้รับการสนับสนุนพัฒนาและต่อยอด เพื่อให้ประสบความสำเร็จอย่างประเทศเกาหลีเขา รายละเอียดเป็นอย่างไรน่าสนใจทีเดียว ลองไปติดตามด้วยกันค่ะ จากหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือ Aesthetic Top Art รุ่นที่ 2 ไปติดตามกันเลยค่ะ
คุณวิบูลย์ ลีรัตนขจรประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Search Entertainment ได้เปิด Search Studio ให้การต้อนรับคณาจารย์ ผู้บริหารหลักสูตร และผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือ Aesthetic Top Art รุ่นที่ 2 ด้วยการพาชมสตูดิโอในส่วนต่างๆ อาทิ ห้องจัดรายการโทรทัศน์ ห้องบันทึกเสียง กระบวนการถ่ายทำและโปรดักชันต่างๆ ที่มีระบบทันสมัย โดยเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ทดลองใช้สถานที่ โดยเฉพาะห้องสีเขียวที่ใช้จัดรายการข่าว และห้องสีขาวที่เป็นสตูดิโอถ่ายภาพ คุณวิบูลย์ได้บอกเล่าถึงที่มาของ Search Entertainment ก่อตั้งเมื่อปี 2537 ร่วมกับคุณจอห์นนี่แอนโฟเน่เพื่อทำการผลิตรายการโทรทัศน์ และงาน Public Presentation ต่างๆ ภายหลังมีผู้ร่วมทุนเพิ่มขึ้น และได้มีการผลิตผลงานในวงการบันเทิงเพิ่มขึ้นมากมาย ทั้งละคร ภาพยนตร์ เพลง คอนเสิร์ตต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ สื่อออนไลน์ ที่แห่งนี้จึงเป็นสตูดิโอที่นำซอฟต์พาวเวอร์มารวมกัน เพื่อก้าวต่อไป คือการสร้างบุคลากรให้สามารถก้าวไปสู่ระดับสากล มีการยกตัวอย่างเกาหลีใต้ที่มียุทธศาสตร์ชาติเกี่ยวกับอัตลักษณ์ของชาติตั้งแต่ปี 1985 ภายใต้ความเชื่อเรื่องพลังมานา ที่ถือเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรม ความสามารถของคนและการท่องเที่ยวเป็นการต่อยอด สนับสนุน พัฒนาและกำกับดูแล พร้อมทั้งจัดสรรงบประมาณสนับสนุน โดยตั้งแต่ทำการเปิดบริษัท มีการให้งบประมาณ 300 ล้านวอนก่อน สร้างซีรีส์แต่ละเรื่องงบประมาณ 600 ล้านบาท และรัฐบาลยังช่วยต่อรองกับค่ายต่างประเทศให้ด้วย เช่น Netflix ต่างจากต้นทุนในประเทศไทยที่ผลิตซีรีส์ใช้ต้นทุนแต่ละตอนไม่เกิน 2 ล้านบาท ทำให้ได้คุณภาพระดับหนึ่ง ทั้งที่คนไทยมีความสามารถเฉพาะตัว เพียงแต่ว่ายังต้องการพัฒนาการทำงานเป็นทีมเท่านั้น ส่วนคำว่า Soft Power เกาหลีใต้ได้กล่าวถึงคำนี้มาตั้งแต่ปี 1990 และสร้างคนในอุตสาหกรรมบันเทิงโดยใช้เวลานาน เช่นลิซ่าแบล็คพิงค์ที่กว่าจะมาถึงวันนี้ต้องเริ่มจากการเป็นเด็กฝึกตามจำนวนชั่วโมงและมาตรฐานที่กำหนดทั้งชั่วโมงในการร้องและชั่วโมงในการเต้น ขณะที่คอนเสิร์ตแบล็คพิงค์คนฝรั่งร้องเพลงได้หมด นอกจากนี้ยังได้กล่าวชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ของ marketing อุตสาหกรรมบันเทิงในสิงคโปร์ที่มีการจัดทำคอนเสิร์ต Taylor Swift นักร้องนักแต่งเพลงชาวอเมริกันแบบเหมา 6 รอบ และให้เป็นเสมือนกับทูตสิงคโปร์ หากใครต้องการดูคอนเสิร์ตต้องไปดูที่สิงคโปร์เท่านั้น และถ้าใครมีบัตร Taylor Swift จะได้รับส่วนลดในการบินไปสิงคโปร์ด้วยจึงมีความหวังว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยจะได้รับการสนับสนุนต่อยอดและพัฒนาในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็น 5F ในแต่ละด้านที่ให้ความสำคัญ ทั้ง Food Film Fashion Fighting Festival รวมถึงการเรียนรู้ภาษาไทยให้มากขึ้นด้วย ขณะที่คุณชาติชายพยุหนาวีชัย อดีตผู้อำนวยการธนาคารออมสินกล่าวว่า ในแต่ละพื้นที่ต่างมีซอฟต์พาวเวอร์ของตัวเอง ถ้าหากคิดนอกกรอบได้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง รวมถึงการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์นั้น ต้องมีความต่อเนื่องจนจบกระบวนการ ตั้งแต่การสร้างอาชีพควบคู่กันไปกับการสร้างรายได้อย่างยั่งยืน และมีประสิทธิภาพ สำหรับหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือ Aesthetic Top Art ถือเป็นหลักสูตรที่เกิดจากความร่วมมือกันของสมาคมสุนทรียศาสตร์และศิลป์กับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงองค์ความรู้จากศักยภาพของสองสถาบัน มุ่งสร้างความเข้าใจเชิงลึกด้านสุนทรียศาสตร์และศิลป์ที่สร้างคุณค่าทางสังคมและเศรษฐกิจ โดยมีผู้บริหารระดับสูงจากภาครัฐ เอกชน และนักวิชาการศึกษาเรียนรู้ร่วม